สวัสดีครับ งานผมเป็นงานขายวิสัยทัศน์ นะครับ วิสัยทัศน์ ที่ประเทศไทย มีลิขิตต้องไปเป็น ชาติมหาอำนาจ ทีนี้เส้นทางเดินไปเป็นชาติมหาอำนาจในยุค เอ ไอ นะครับ คนไทยยัง คิดไม่ถึงคิดไม่ออก และคิดไม่เป็นด้วยนะ คนไทยเนี่ยคอยตามโลก แต่งานผมนี่บอกให้คนไทยนำโลก คือเราต้องนำโลกในช่วงที่ อ่าคือคือช่วงนี้สถานะประเทศไทย ตกต่ำประเทศไทยตกต่ำ ตกหมดทุกด้านแทบจะทุกด้านแหละนะตั้งแต่การศึกษา อะไรก็แล้วแต่ สินค้าส่งออกก็แย่แล้ว คือมันแย่ไปหมดถ้ายังอยู่แบบเดิมถ้ายังจะจะอยู่กับประเทศไทยปัจจุบันเนี้ย ก็จะแย่ไปเรื่อยเสื่อมไปเรื่อยเพราะประเทศไทย นะเพราะประเทศไทย วางเสาหลักเมืองนะฮะวางเสาหลักเมืองนะฮะ ให้ เดินหน้า นะฮะหนึ่งก้าวถอยสองก้าว ก็เท่ากับว่าเราถอยหลังเข้าคลองทุกๆหนึ่งก้าวหนึ่งก้าวหนึ่งก้าว ทำอะไรทำอะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนก้าวหน้าก้าวหลังอ่ะทันสมัยทันโลกแต่ว่าเอ้ยทำไปแล้วเอ้าทำไมมันเสื่อมเสื่อมเสื่อมลงอะไรเงี้ย นะ ความเสื่อมเนี่ยมันเป็นเป็นความเสื่อมของ ตัวตัวประชาชนนะฮะเพราะประเทศคือประชาชน ประชาชนนี่หมด โอกาสเสียโอกาส หมดความมั่งคั่งมั่นคงลดไปเรื่อย ประเทศนี่คือตัวประชาชนนะครับประเทศไม่ใช่ตัวนายทุนนะครับ มองให้ออกมองให้เป็นนะครับอันนี้ต้องมองให้ออกเป็นตัวประเทศคือคนคนคือประชากรคือประชาชน ส่วนนายทุนนั้นน่ะ เป็นเรื่องของคน บางคนบางกลุ่มซึ่งมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่านจะเรียกว่าเป็นตัวประเทศไหมล่ะมันมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้คนรวยที่ผูกขาด ถ้าคิดเป็นจำนวน มัน ถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยมีตอนนี้เจ็ดสิบล้านใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เจ็ดล้านหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เจ็ดแสนไอ้เจ็ดแสนเนี่ย มันยังไม่ถึงเลยนะคนรวยที่ผูกขาดมันไม่ถึงแสนจำนวนคนนี่ตั้งเจ็ดแสนนี่ไม่ถึงนะเข้าใจไหมประชาชน ไอ้คิดหนึ่งแสนนี่ก็ ไม่น่าจะถึง หนึ่งหมื่นล่ะ ก็ไม่น่าจะถึงถ้าหนึ่งพันเนี่ยพอเป็นไปได้ ถ้าหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นไปได้อยู่แค่นี้เองอ่ะอยู่แค่จำนวนร้อยกับจำนวนพันเอาให้จำนวนพันเต็มที่ จำนวนพันนี่คือคนรวยผูกขาด ของประเทศไทย รวยผูกขาดไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราจะเรียกว่าเขาเป็นตัวประเทศไหม เพราะฉะนั้นตัวประเทศนี่คือประชาชนนะครับ นะไม่มีประชาชนก็ไม่มีประเทศ ตัวประเทศนะครับ นะถ้าไม่มีประชาชนคนไทยเลยเนี่ยลาวเขมรพม่าก็จะบอกนี่ไง เขมร และลาวมาไอ้แม่น้ำเจ้าพระยานี่คือเส้นแบ่งเลยแบ่งคนละครึ่งไง <laughs> ไอ้ฝั่งทางพม่าก็บอกนี่ไงประเทศไทยประเทศพม่ามาถึงเจ้าพระยาฝั่งนี้อ่ะถ้าไม่มีคนไทยนะแต่ตอนนี้มีคนไทยอยู่แต่ที่คนไทยหมดศักยภาพ เราหมดศักยภาพเราสู้โลกไม่ได้ ทุกอย่างทุกคนเห็นแล้วนะ ทุกคนเห็นผมไม่ต้องเปรียบเทียบทุกคนก็รู้หมดแล้วนะนะสู้อะไรเขาไม่ได้หรอกครับเอาดูแค่ตอนนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับ อะไรจีนเทาไทยเทาอะไรเนี่ยแล้วจีนต้องมาจัดการอย่างเงี้ย แค่นี้ก็ก็รู้แล้วประเทศไทยข้าราชการเป็นยังไงเห็นภาพแค่นี้ก็เห็นภาพแล้วข้าราชการประเทศไทย แค่นี้เห็นภาพแล้วเข้าใจใช่ไหม เออ เออ มันไม่ใช่ที่พึ่งประชาชนแล้วมัน ไม่รู้จะมีไว้ทำไมเข้าใจไหมเออข้าราชการแบบเนี้ยข้าราชการไทยนี่มัน จึงมีไทยเทาจีนเทาเกิดขึ้นแก้ปัญหาไม่ได้ต้องจีนเข้ามาลุยเองอาบายขายหน้าเขาไหมเนี่ยแค่เนี้ยแค่นี้หมดหมดศักยภาพเป็นประเทศแล้วนะ <laughs> ท่านเข้าใจนะเอาละผมไม่ต้องลงลึกรายละเอียดเอาเป็นว่า ประเทศไทยตอนนี้ ต้องมีเส้นทางเดินใหม่และต้องเดินด้วยเราต้องเดินไปเป็นไปเป็นนะฮะ ไปเป็นไปอยู่ไปแสดงต่อเวทีโลก ไปเป็นเพื่อเดินเส้นทางนี้เดินไปไหนไปเจอประเทศไทยตัวจริง เส้นทางเนี้ยเป็นทางเดินไปเจอประเทศไทยตัวจริงอ้าวแล้วที่อยู่ทุกวันนี้ล่ะ ท่านอยู่กับประเทศไทยตัวปลอม มาถึงเก้าสิบสองปี ซึ่งผมจะเปรียบเทียบประเทศไทยตัวปลอมก็เหมือนกับ เป็นเป็นลำเป็นมะเร็งลำไส้อะนะเป็นมะเร็งลำไส้ตั้งแต่ไปล้มรอเจ็ดมานะ เราก็กินอาหารผิดเพี้ยน คือบริหารประเทศดูแลประเทศนั่นแหละเอ่อไอ้พวกตั้งแต่คณะราษฎรนั่นแหละมันผิดเพี้ยนได้หมดประเทศอ่ะ แล้วก็คือเป็นมะเร็งนั่นเองนะ เป็นมะเร็งมาแล้วก็ อะไร จัดระเบียบหรือกินยาไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งก็กินยาแก้ไข้แก้ปวดแก้อะไรไปเลยกินไปเก้าขนาดแล้วหรือยี่สิบ ยี่สิบครั้งก็ได้ <coughs> ก็เหมือนกับรัฐธรรมนูญนะคุณกินยาก็คือรัฐธรรมนูญคุณ หรืออะไรก็แล้วแต่พฤติพฤติกรรมอะไรคุณทำมาเนี่ยตามรัฐธรรมนูญคุณทำมา มันก็ยังเป็นมะเร็งอยู่ในที่สุดถึงที่สุดต้องทำไมต้องตัดทิ้ง เพราะมันถึงระยะที่ต้องตัดทิ้งแล้ว ไอ้ตัดทิ้งนี่แหละครับก็คือที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงว่าทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้ก็คือตัด ลำไส้มะเร็งทิ้งไอ้ช่วง คณะราษฎรช่วงเก้าสิบสองปีที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่คณะราษฎรลงมาเจ็ดจนถึงบัดเนี้ย ต้องตัดทิ้งช่วงเนี้ยทิ้งประเทศไทยเรียกว่าเป็นประเทศไทยปลอม และเราก็อยู่มาจน จนมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยพอเราเกิดไม่มีใครใครเกินเก้าสิบห้าปีก็แสดงว่ายังได้อยู่ในประเทศไทยตัวจริงในสมัยมีรอเจ็ดเออถ้าเกินเก้าสิบสองปีนะนั่นแหละ ก็ถือว่าเออท่านเป็น ปูชนียบุคคล <laughs> ยกก็เป็นปูชนียบุคคลเลย อ่าอุตส่าห์รอดมาได้ <laughs> ก็คงมีหลายท่านนะก็แสดงตัวแสดงตนหน่อยให้เห็นว่าเอ้ยฉัน เคยอยู่ประเทศไทยจริงๆมาแล้วแล้วก็ ช่วยบอกลูกหลานว่า พวกเธอต้องกลับมาใช้ประเทศไทยจริงๆแล้วล่ะมาต่อยอดนะ ประเทศไทยจริงๆเราสลบอยู่ นะสลบอยู่นะก็คือว่า รัฐธรรมนูญ ที่คณะไอ้ที่รอเจ็ดทำเนี่ยสานต่อมาจากรอห้ารอหกรอเจ็ด นะแต่ไม่ได้ใช้เพราะคณะราษฎรมันไม่ใช้มันบังคับให้รอเจ็ดลงนามใช้รัฐธรรมนูญของมันแล้วก็ใช้ มาแต่แบบนั้นซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่เรียกว่าผิดเป็นประเภทที่ผิดเป็นรัฐธรรมนูญประเภทที่ผิด เป็นรัฐธรรมนูญของโจรใส่สูทเป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการว่างั้นเอาง่ายๆแล้วก็ใช้กันมาแล้วก็โกหกประชาชน บอกว่าเราเป็นประเทศประชาธิปไตย โกหกไม่พอสร้างอนุสาวรีย์ให้ดูด้วยก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเองอยู่กลางถนน ราชดำเนินอ่ะแต่ที่นี่ผมสั่งระเบิดทิ้งฮะเป็นไงฟังผมพูด <laughs> แต่ก็ว่าไอ้นี่มันบ้าบอมันมาจากไหนมันก็ท่านจะนะชอบคนด่าคนไทยชิด่าไปก่อน โดยไม่โดยไม่รู้ไม่ได้ดูสาเหตุเหตุเลย นะ ไอ้อนุสาวรีย์ตรงนั้นนะผมสั่งระเบิดทิ้งฮะเพราะเป็นสิ่งจันไร เป็นไงสั่งระเบิดแล้วก็แล้วบอกด้วยมันเป็นสิ่งจันไรแล้วคุณจะเก็บไว้ทำไมสิ่งจันไร แล้วใครก็แล้วแต่มาแก้ตัวมาแก้ต่างให้กับอนุสาวรีย์นั่นนะเรียกว่าเป็นคนจันไรเหมือนกันเพราะคนจันไรชอบทำไม แก้ตัวคนดีชอบแก้ไขแล้วคนจันไรชอบแก้ตัวไม่ต้องมาแก้ตัวระเบิดอย่างเดียวทิ้งมีหน้าที่ทิ้งมันอย่างเดียวมันคือของปลอมของหลอกแล้วคุณคุณจะส่งมรดกบาปให้ลูกหลานไปเหรอใครมาแสดงตัวต่อต้านไอ้ไอ้คำพูดผมเนี่ย ก็จะมีพวกเถรตรงตามตามตามไอ้ตัวบทกฎหมายนะ <laughs> ก็จะมี ถ้ามีนี่ก็ ต้องถามว่ารู้จักกฎหมายความมั่นคงไหมเออไอ้คนที่ตามตัวบทกฎหมายถ้ารู้จักกฎหมายความมั่นคงอ่ะ นั่นแหละคำตอบอยู่ตรงนั้น แล้วยังจะพูดอีกไหมเออคำถามผมจะพูดอีกไหมต่อต้านอีกไหมแอนตี้ไหมลดเครดิตอีกไหมไอ้ที่ผมจะระเบิดอนุสาวรีย์จะทิ้งอ่ะ มันเป็นสิ่งจัญไรคุณไม่ต้องเก็บไว้ นะ แล้วผมจะทำให้แยกนั้นเป็นแยกไหลนิรันดร์ เพราะผมออกแบบแก้ปัญหาจราจรแบบทางไหลนิรันดร์เป็นการแก้จราจรแบบหายขาดไม่มีรถติดอีกต่อไปในกทม ยืนยัน แล้วก็ขอให้ท่านลง มติให้ผมได้ทำเพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ยจะไม่เหมือนใครที่มัน ท่านอาจจะบอกโอ้ยมาอีกแล้วไอ้นี่มามา มันจะมีคนมาพูดอย่างนี้แล้วก็แก้ไม่ได้หรอกดูอย่างทักษิณนี่หกเดือนไม่เห็นไปไหนเลย นะ ของผมไม่เหมือนไม่เหมือนของที่ท่านเคยเจอเคยเจอนะท่านต้องไปดูอีกคลิปหนึ่งผมทำไว้แก้จราจร ดูแล้วท่านจะรีบบอกว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ตั้งนานทำไมไม่ทำวะท่านจะมีอาการยั่วโมโหทำไมทำไมมัน แล้วผมก็ไม่เสนอมันด้วย ไอ้ที่ไม่เสนอผมไม่ชอบการเมืองไม่ชอบนักการเมืองไม่ชอบนายกไม่ชอบอะไรพวกนั้นมัน มันก็เลยไม่อยากแต่แต่ทำขึ้นมาลงในคลิป YouTube นั่นแหละแต่ใครสนใจไม่สนใจก็ ก็แล้วแต่นะเอาละ นั่นถ้าเผื่อว่างานผม เกิดมันก็ต้องเปลี่ยนหมดเลยเพราะว่างานผมมันเกี่ยวกับระบบ จราจรวิถีชีวิตด้วยมันเป็นการสร้างเมืองใหม่แล้วมีระบบจราจรวิถีชีวิตแล้วทุกคนต้องมียานยนต์ประจำตัว เดินทางในระบบจราจรใหม่วางระบบใหม่ขนส่งผมก็ออกแบบใหม่หมดเลย และวิธีคิดของผมทั้งหมดเนี่ยไม่มีการลอกเลียนแบบฝรั่งฝรั่งจงจีนไม่มีคิดเองไม่ใช่มายกตนข่มท่านไม่ไม่อวดตัวดีนะไม่ใช่ เออ คืออยากให้คนไทยได้เกิดพลังอ่ะเกิดพลังอ่ะ เฮ้ยเลิกบ้าบอตามฝรั่งตามก้นฝรั่งเลิกบ้าบอตามก้นจีนเข้าใจไหม คนไทยก็คิดได้คิดเป็นและไอ้คนไทยแบบเนี้ยมันมีอยู่เต็มประเทศ มันมีอยู่เต็มประเทศนี่พูดแล้วของขึ้น คนเก่งคนฉลาดคนไทยนี่ มีอยู่เต็มประเทศรู้เรื่องโลกหมดไม่ว่าเป็นภายในประเทศภายนอกประเทศรู้เรื่องหมดรู้ดีหมด แต่ไม่ได้ทำอะไรเออเนี่ย ไม่ได้ทำอะไร เพราะประเทศเรามีตัวรัฐธรรมนูญค้ำอยู่แล้วก็มีพวกเข้ามาใช้อำนาจของตามรัฐธรรมนูญมันคุมมันนั่นอีกมันก็เลยไม่ได้ไปไหนไม่ได้เกิดสักทีเพราะฉะนั้นท่านอย่ารักษาประเทศไทยปัจจุบันนี้ไว้ คือพูดกันทั้งพูดกันตั้งวันก็ไม่หมดไอ้ข้อข้อหาที่ประเทศไทยมันเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยมัน ท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยนี่มันมาเกลียดประเทศไทยหรือไงเนี่ย มันไม่ใช่ ประเทศไทยมันตั้งผิดวางหลักผิดโครงสร้างผิดอะไรมันผิดมันวาง ตั้งแต่เริ่มต้นมันผิดมันผิดมันเพี้ยนไปหมดทุกอย่างที่ท่านขยายต่อจากผิดอะขยายกันออกมามันเพี้ยนไปหมด เอาเอาง่ายๆอย่างตอนนี้มันมีข่าวไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้จีนเทาจีนอะไรที่จีนต้องเข้ามานะนั่นก็เพราะว่า กรมตำรวจประเทศไทยเนี่ยมัน มันทะลึ่งใช้ว่าทะลึ่ง ทะลึ่งไปไปตั้งเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่เขาเรียกทะลึ่งนะครับทะลึ่งไปตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันก็กลายเป็นองค์การอิสระ มันเป็นอนุมูลอิสระของประเทศเอาพูดง่ายๆแล้วตัวคนต้องการอนุมูลอิสระไหมใครก็ไม่ต้องการใช่ไหมทุกคนก็รู้ว่าอนุมูลอิสระมันมันจะทำให้เกิดมะเร็ง อันเดียวกันตัวประเทศก็เหมือนกันตัวประเทศเขาไม่มีหรอกองค์กรอิสระ ที่ที่ตั้งกันเยอะแยะมากมายเนี่ยนะ ถ้าตั้งมันก็มีเฉพาะบางอย่างที่จำเป็นแล้วก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้เป็นหลักอะไรมากมายแค่แก้อาการอาการหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ที่ตั้งเป็นหลักเป็นเป็นหลักเป็นเป็นมาตรฐานเป็น มันผิดเพี้ยนกันหมด เมื่อ เมื่อกรมตำรวจเป็นองค์เป็นองค์กรอิสระ เข้าใจไหมเมื่อเป็นองค์กรอิสระมันคืออนุมูลอิสระของประเทศอะ ซึ่งผมก็เปรียบเทียบให้ท่านท่านก็รู้ท่านเข้าใจอยู่แล้วไม่มีมนุษย์คนไหนต้องการอนุมูลอิสระเพราะมันคือมะเร็งเหมือนกันเพราะนั้นกรมตำรวจก็คือมะเร็งมะเร็งก็คืออะไรท่านก็ดูการทำงานของตำรวจเอาอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็ไม่น่าจะเรียกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ <laughs> น่าจะเรียกสำนักงานโจรแห่งชาติมากกว่าโจรในเครื่องแบบอะนะ มันเป็นอย่างนั้นนะฮะเออตำรวจเขาก็ มีทั้งแบบแบบเป็นโจรแบบนั้น มีทั้งได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนอยากมีคำสั่งมาเมื่อไหร่ก็พับพับจัดการได้ <laughs> แล้วก็กลับไปที่เดิม <laughs> คือเนี่ยประเทศไทยเป็นแบบนี้ซึ่งมัน เมื่อเมื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นองค์กรอิสระแล้วเขาก็ไม่เห็นหัวประชาชนแล้ว นะเพราะนั้นวิธีซื้อตำแหน่งตำแหน่งมัน มันเกิดขึ้นไม่เห็นหัวประชาชนอันนี้เขาเรียกว่า ไม่ใช่ที่พึ่งประชาชน เพราะนั้นที่นี่ไม่มียุบยุบฮะ ยุบเลยเพราะที่นี่ใช้ กฎหมายความมั่นคงฮะไม่มีที่นี่เขียนใหม่หมดทุกกระทรวงยุบประเทศไทยอ่ะเพราะนั้นประเทศไทยยังถูกยุบเลย เพราะนั้นอนุมูลศิละไอ้ทุกองค์กรของประเทศไทยถูกยุบหมด กระทรวงทุกกระทรวงยุบหมดเขียนใหม่หมดเป็นแบบนี้ เพราะนี่คืองานของนักวิสัยทัศน์ที่เตรียมเส้นทางเดินใหม่ของประเทศไทยไว้อย่าง อลังการยิ่งใหญ่ให้เป็นชาติมหาอำนาจดังนั้นขอเชิญชาวไทยทั้งหลาย ท่านตระหนักรู้ได้แล้วว่าเราจำเป็นต้องทิ้งประเทศไทยเพื่อเกิดใหม่ เกิดใหม่ก็คือไปเกิดกับประเทศไทยจริงอ่ะเพราะทุกวันเราเกาะอยู่กับประเทศไทยตัวปลอมอยู่ โดยมีรัฐธรรมนูญเป็นตัวพาเดินพาเป็นพาหายจงหายใจต้องอาศัยรัฐธรรมนูญซึ่งมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ผิดอยู่ ดังนั้นต้องทิ้งหมดเลยเข้าใจนะที่ผมพยายามอธิบายพยายามบอกเนี่ย <coughs> ก็เพื่อมาช่วยท่านช่วยประเทศ ให้มันหมดภารกิจอ่ะ หมดที่ทีให้มันสะอาดทิ้งไปเลยพูดง่ายไม่ต้องมาเยียวยาหรอกแล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยมาตรฐานใหม่ที่ผมออกแบบ แล้วในงานผมเป็นงานขายวิสัยทัศน์ เพื่อให้ท่านไปทำตาม step ขั้นตอนของวิสัยทัศน์นะ วิสัยทัศน์นี้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติอย่างมากมหาศาล นะ เพราะนั้นทุกคนต้องเรียนรู้แล้วทุกคนต้องเรียนสองปีปรับตัวใหม่เป็นคนไทยใหม่ทุกวันเราเป็นคนไทยปลอมต้องปรับใหม่ฝึก skill กันใหม่เพื่อที่จะเป็น เพื่อไปเป็นประมุขฝ่ายปกครองนะแบบนี้ ก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปนะครับ